ย้อนไปในอดีต เมื่อปีพุทธศักราช 2500 มีงานใหญ่โตมโหฬารงานหนึ่ง เนื่องในโอกาสที่สำคัญยิ่งทางพุทธศาสนา เรียกชื่อกันว่า งานฉลอง 25 พุทธศตวรรษ เนื่องด้วยพุทธศาสนาผ่านพ้นมาแล้วกึ่งพุทธกาล โดยวัตถุประสงค์การจัดงานนั้น ก็เพื่อต้องการให้เมืองไทยเป็นศูนย์กลางทางพุทธศาสนาแห่งโลก โดยมีการจัดสร้างพระประธานพุทธมณฑล เป็นพระพุทธรูปปางลีลา ความสูง 2,500 นิ้ว หรือ 62.5 เมตร มีพระนามว่า พระศรีศากยทศพลญาณ ประธานพุทธมณฑล สร้างขึ้นบนเนื้อที่ 2,500 ไร่ ณ ตำบลศาลายา จังหวัดนครปฐม ซึ่งก็คือพุทธมณฑลในปัจจุบันนั่นเอง พร้อมกันนั้นได้มีการจัดสร้างพระเครื่องจำลององค์พระประธานปางลีลาอีกมากมายหลายชนิด โดยมีพลตำรวจเอกเผ่า ศรียานนท์เป็นประธานฝ่ายจัดสร้าง ขนานนามตามชื่องานว่า พระเครื่อง 25 พุทธศตวรรษ อาทิ พระพุทธรูปบูชา พระเครื่องเนื้อทองคำ พระเครื่องเนื้อชิน พระเครื่องเนื้อดิน นอกจากนี้ยังได้มีการสร้างพระเครื่องเนื้อนาคและเนื้อเงินอีกจำนวนหนึ่งซึ่งไม่มากนัก เพื่อแจ